สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับตาต้าที่โชว์รูมมาสเตอร์เซอร์ติฟายยุทธคาสาขาหาดใหญ่กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะตาต้ามีรถครอบครัวนะคะเจ็ดที่นั่งมาแนะนำให้กับลูกค้าทุกท่านได้ชมค่ะ เป็นรุ่นนี้เลย Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะท่านไหนที่สนใจคันนี้นะคะ ราคาพิเศษตอนนี้นะคะ อยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ และสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถโทรหาตาต้าได้เลยตามเบอร์ข้างล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ